สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีวันสายๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำนี่ครับผม นี่ก็คือส้มตำ
ตำส้ม
ตำส้มส้มตำนะครับผมวันนี้เราได้เส้นครับวันนี้เราได้ส้มเขียวหวานนะครับผมเป็นส้มเขียวหวานจากสวนสายน้ำผึ้ง
อ๋อเอาส้ม จ้ะ จากห้วยน้ำดัง
จากห้วยน้ำดังโอ้เป็นคนละตีกันละ <laughs> อันนี้สายน้ำผึ้งจากฝางนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะมาทำอย่างเพื่อน
อ่า ตำส้ม
ตำส้มนะครับ อันนี้เดี๋ยวก่อนต้องขออภัยกันนะครับผมผู้ปกครองเอาน้องๆมาดูอยู่นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่นะครับ
ค่ะ
นี่บัเกี่ยวข้องเลยนะครับผมวันนี้เราจะแยกเพราะว่าตำส้มหรือว่าตำบักกุ้ยเต้หรือว่าส้มตำนะครับของได้หลายชื่อ
ค่ะ กำเมืองเป็นห้องตำส้มส้มตำนี่ก็คือ เมืองเนาะตำส้มตำส้มนี่นะ
ครับ แต่ไอ้โจ๊กบ้าไอ้โจ๊กบอกว่าตำบักกุ้ยเต้เนี่ยนะครับผมตำบักกุ้ยเต้นะครับ
เออ แต่บ้านฉันห้องตำมะเตด
เอานะครับผมมันต้องกินกันแล้วทะเลาะกันเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเมนูตำบักกุ้ยเต้เท่านี้นะครับผม
อ่ะพี่โจ๊กขยับมา
ก็ ต้องมีเส้นบักกุ้ยเต้เป็นที่ต่างหาก
อืม อ๋อ
นะครับผมเส้นบักกุ้ยเต้นี่จะเป็นต้องขอขอบคุณนะครับผมน้องแพรนะครับผม
จ้ะ
คุณสีแพรนะครับผม
อ่า
ที่มอบบักกุ้ยเต้คือเอามาตำนะครับเป็นพันเป็นเพราะว่าพันลามาซิงแบล็ก
จ้ะ แปลงนะมะกุเตศนี่แปลงนะพี่โจ๊กเออทำมาจากเพชร
ครับ ทำมาจากเพชร
มาจากกำแพงเพชร
นะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมไอ้บ่าวขึ้นนะครับ
บาเกิลสวัสดีค่ะ
ครับผมนะฮะมีตำบักเตดนะฮะมาไอ้ขึ้นมาตำบักฮุงนะครับ <laughs> มาเพิ่มแหมตื้อชื่อนะครับมีแฮมพี่แอนที่จะต้องใส่
ตำบักฮุง อ๋อวันนี้เราจะตำแบบพริกแห้ง
อ๋อนะครับ
พริกแห้งเผ็ดร้อนนะพี่โจ๊กว่าพริกเดี๋ยวเพิ่นอัปเกรดแล้วนะคะจากพริก2เม็ดพริกสดเนี่ยนะคะเป็น3เม็ด
จ้ะ จ้ะ
วันนี้จะได้อัปเกรดเป็นพริกแห้งเพราะพริกแห้งนี่เนาะจะเผ็ดกว่าพริกหนุ่มพริกสด
ครับผม ครับเป็นเพราะว่า up level
อัพเลเวล
นะ up level นะครับนะครับเดี๋ยว
คือลิ้นมันคุ้นชินในความเผ็ด
ครับผมเดี๋ยวให้มาเมินเกาะมันต้องใส่เส้นปกติแล้ว
ใส่แต่พริก
กินก็พริกอย่างเดียว
ได้เลย
นะเป็นคนที่ดีมาก <laughs> นะฮะ
เครื่องครัวตำมะเขือเทศก็บ่มีอย่างนักเหมือนปกติทั่วไปเลยวันนี้มีพริกแห้งกระเทียมแล้วก็มะเขือส้ม
ครับผม ครับผม อืม
วันนี้มีบะกอก
นะครับ
มีมะกอกน้ำมะนาว
อ่า
น้ำปลาฮ้า
อืมนะ
นี่วันนี้ใจน้ำปลาฮ้าตลกดังอีกเช่นเคย
จ้านะครับผม
น้ำปลาเล็กน้อย
จ้านะฮะ
แล้วก็น้ำมะขาม
ครับ นะ นะ
น้ำตาลนะคะวันนี้มีทั้งน้ำตาลปี๊บแล้วก็ วันนี้เราจะใส่ถั่วตัดนี
อืมนะค่รับหวานหวานมันๆ
ใช่ค่ะมันจะมีเครื่องน้ำอ้อยอยู่นี่แล้วน้ำอ้อยน้ำตาลนะคะแล้วก็มีถั่วอยู่ในนี่ตัวเดี๋ยวเราจะตำใส่เข้าไปใน
ครับ
ตำส้มเฮานี้
ครับแต่บ้านไอ้โจ๊กผมเหมือนเปิดเหมาะนะผมบ้านไอ้โจ๊กเนี่ยนะครับพี่แอนมันก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว
ไอ้หยัง อืม
น้ำตาลทรายเคี่ยวกันนะฮะแล้วก็ใส่ถั่วใส่งาเข้าไป
อ่า อืม
แล้วก็พักให้เย็นก็จะเป็นแห้งอีแต่ละถิ่นมาเหมือนกันแล้วนะครับอันนี้บ้านไอ้โจ๊กฮ้องว่าถั่วน้ำตาล
อ่า อ่าฮะ
บ้านพี่แอนฮ้องถั่วตัด
อืม ถั่วตัด
นะครับผมแตกต่างกันไปแล้วนะครับนะฮะสวัสดีทักทายนะครับที่เข้ามานะครับผมเดี๋ยวต้องขอไปเช็คหลังบ้านไอ้โจ๊กสักแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ โจ๊กมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มตำกันเลยเนาะ
สวัสดีนะครับผมคุณไดฟ์นะฮะสวัสดีครับนะผม
สวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหมครับจำได้นะครับคุณไดฟ์นะฮะ นะครับ
มาใส่พริกกับกระเทียมลงไปใส่กระเทียมก่อน
ครับทักทายไอ้บาวขึ้นตัวนะครับตอนบ่ายนะครับมานะฮะตอนนี้
มากินตำส้มแซ่บๆด้วยกันเนาะค่ะ
ครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับจะเป็นครัวส้มตำนะครับผมส้มตำแบบแซ่บๆนะครับเอานะครับผมทักทายเพื่อนๆนะครับวันนี้
ใส่พริกแห้ง2แกนนะคะ
ครับ พี่แอน
จ้ะ
Dancing Queen พี่แอน
Dancing Queen
Dancing Queen
คริสติน่า
<laughs>
<laughs> Dancing Queen อ่ะ
อ่ะ
คริสติน่า
แม่นที่ไหนพี่อัญญา
โอ้
นะครับ
เธอต้องบอกว่า Dancing Queen at YouTube
อ๋อนะครับ
at YouTube เปียญญาสวัสดีค่ะ
ครับพี่อัญญาสวัสดีครับนะครับ
3D 3D ได้ก็ค่ะเปียญญานี่ 3D
โอ้ สุมานะครับพอยังดูสเก็ตบอร์ดนะครับ
อยากจะได้อย่างเปิ้ลพ่อเปียญญา
โอ้ว่าไปอู้ถึงว่าอัน
เปิ้ลหน้ามองเนี่ย
หน้าว่าพี่แอนนะครับผมพี่แอนนี่เหมือนอันนักกีฬา
นักกีฬาอย่าง
extreme
ค่ะ
นะฮะ
ในประเภทไหนพี่โจ๊ก
สเก็ตบอร์ดด้วย <laughs> สวัสดีนะครับผมไอ้บุญเลิศนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมาพออีกที่มันแบนๆลับๆพอนะครับผมถ้าไข่ขยาพออีกที่มันเพราะว่ามันนูนๆอุ้มๆนูนๆนะครับผม
3D 3D
ไปที่พี่อัญญานะครับ
จ้ะอันนี้จอแบน
จอแบนนะ
แบนทั้งหน้าทั้งหลัง
อันนั้นทีวีรุ่นเก่าทีวีจอนูน
ใช่
นะครับทักทายกันไปนะฮะสนุกสนานนะครับพี่อัญญาขอสุมาอภัยนะครับ
ค่ะ มาอภัยนะคะ มาแจ้ง
ไปมาถูกเลยสั่นโยโยโย
มาใจ เราก็อยากได้อย่างเปิ้นทอง มันบ่ได
โอ้บ่ยากพี่แอนตอนนี้นะครับบ่ต้องไปที่เกาหลี
้ จ้ะ
หมอยันฮีก็ทำได้ครับ
โอ้ค่ะใส่คำข้างก็ได้เนาะ
ใส่เอาได้ครับผ่อนจ่ายก็ได้พี่แอน
เขาใส่กำข้างไปก่อนเนาะ ใส่ถั่วลงไปนะคะ
เดี๋ยว
เป็นการเป็นงาน
มันเริ่มเขินนะแกเริ่มเขินนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเมนูตำส้มนะครับผมหรือว่าตำมะเขือเทศหรือว่าตำบักหุ่ง
เขินค่ะ ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าของเราจะแตกต่างจากที่อื่นนะผมเพราะว่าของเรานี่จะเป็นแบบผีบ้าต้นเนี้ยกัน
อืม ครัวบ่ครบ
ครัวบ่ครบนะครับผม
เออครัวบ่ครบบ่ตบปอใส่ไปเลอะไปเลย
นอกจากครัวบ่ครบ
อืม
เพื่อนก็บ่ครบแล้วตอนนี้
โอ้เพื่อนบ่ครบไปก่อนละ <laughs>
<laughs> นะฮะครับ บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมทุกคนที่มาในวันนี้นะครับวันนี้อยากจะบอกข่าวดีนะ
ว่า
วันที่2 ทุ่มนะผมช่องไทยรัฐทีวี32
จ้ะ
เปิ้ลจะถ่ายทอดสดบอลที่พอกันนะครับ
อ๋อนึกว่าเตะไปแต่คืน
วันนี้
อ๋อ
จะมีบอลทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม
โอ้
นะฮะ
ดื่มเบียร์เชียร์บอล
บ้าหรือเปล่าเดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอเออไม่ใช่
เปิ้ลเพื่อดูเป็นกีฬา
จ้ะ
แต่ถ้าจะเพื่อมวดเพราะว่าติดปลายนวมสักหน่อย
มันก็ต้องมีน้ำหล่อลื่นพี่โจ๊กแล้วจะเอาเสียงที่ไหนไปโห่เชียร์เออ
อ๋อนะครับผมก็ได้จัดให้นะครับผมจะเป็นน้ำอย่างก็น้ำเป็นผลไม้ด้วย
เออ ได้
ครับผมน้ำมะเขือเทศ
สีก็เหมือนกันละใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะคะ
นะครับ วันนี้2 ทุ่มเวลาของประเทศไทยนะครับผมประชาสัมพันธ์นะครับใครที่เป็นคอบอลนะฮะเกาะทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนามนะฮะว่าเขาจะต้องได้มากกว่าเขานะฮะ 2 ลูกเขาถึงจะเข้ารอบแบบแบเบอร์
จ้ะ อืม อืมอืม จ้ะ อืม อืม
แต่ว่าเราไปทำยันเสมอไว้เขาตกรอบนะฮะอย่างนั้นต้องยิง2
อ่า
ลูกขึ้นไปนะถึงจะชนะครับผมถ้าว่าไปเสมอกัน1-1ก็หืดขึ้นคอนะฮะ
โอ้ชนะยากนะชนะยาก เออชนะยากมาก
หรือว่าชัยชนะลูกเดียวก็ได้มาเตะจุดโทษนะฮะก็ต้องระวังกันไปนะฮะ
อืมใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย
แทนที่จะได้ฟังสูตรตำส้มมาทั้งมา
ก็ไม่ได้ใส่อย่างนั้นเกลือพี่โจ๊กใส่พริกกระเทียมก่อนแล้วก็อันน้ำตาลแล้วก็น้ำถั่วไปก่อนแล้วแน่ๆ
นะฮะ ทักทายเพื่อนๆไปนะครับ
แล้วก็ ใส่มะเขือส้ม
ถ้ามันมีมะเขือส้มสีอื่นได้ก่อน
ใส่มะเขือเทศได้
ได้นะครับผมอ๋อนะครับมะเขือเทศนี้เราต้องรอให้หลังจากที่พระ
อืม
ฉันเพลก่อนเนาะนะครับพระจะได้มีเวลามาเทศเรา
ใช่ใช่ใช่ เออคือประเทศก่อนเฮาสาธุแล้วก่อน
นะ โอมเพียงโอมเพียงเนี่ยก่อน
คนละอย่างคนละอย่างนะคะพี่โจ๊กจ๋า อ่า ไปใส่ไป อืม
มีอย่างก็ใส่ไป
แล้วก็นู่นนี่นู่นนี่นูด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 ลงไปนะคะวันนี้เขาบอกมีปูรูนะคะ ใส่มะกอกนะคะมะกอกน้ำ
บักกอกป่านะครับบักกอกป่านะครับบักกอกป่านี่ไปเอาที่ไหนมาครับพี่แอน
มะกอกปลามะกอกน้ำ ในป่า
จ้านะผมนี่มาเอาฤาษีมาตัวเลยแบบนี้
<laughs> เออ
บักกอกป่านะครับหน้านี้มันเป็นหน้าบักกอกป่านะครับเพื่อนๆทีนี้พอเป็นหน้าบักกอกป่านะครับมันจะเป็นช่วงฤดูกาลเดียวนะ
อ่าฮะ อืม
เวลาเราซื้อมาเนี่ยสายส้มตำสายแซ่บสายจี๊ดจ๊าดนะฮะซื้อตุนไว้เอาเก็บไว้ในช่องฟรีซ
ค่ะ ใช่ค่ะเออ
นะฮะแล้วจะเอามาใช้ได้ตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ฟีดไว้นะคะล้างล้างล้างผึ่งให้แห้งแล้วก็เอาใส่แช่ช่องฟิตไว้เลยนะคะจะเอาออกมาเขาก็มาแจ้น้ำให้น้ำแข็งละลาย
นะฮะ
นี่
ขึ้นน้ำแข็งละลาย
ใช่ ใช่
ก็นั่นไง
เออแล้วแปะ
นะ ถ้าอย่างมาหื้อตั๋วของอันนี้มันละลาย
ก็น้ำแข็งละลาย น้ำมะกอกก็จะนุ่มนิ่มแน่ปี้โจ๊ก นี่ค่ะ แล้วเฮาก็จะใส่ตี้เป๋นแว่นๆ ไปตวย ใส่ทั้งเปลือกนะคะ มือบ่เอาเนาะ
ใค่ได้นิ้วมากกว่าครับ
<laughs> นิ้วบ่เอานะ
แต่ว่าปี้แอนนี่ก๋านปี้อัญญาเนอะ
จ้ะ
เปิ้นตำส้มกิ๋นกั๋นแบบแซ่บมาก เออ พริกเปิ้นนี่คือมีเต้าใดใส่เต้าอั้น
คุณกินได้ไหม
ได้
ถ้าคุณกินได้ฉันจะตำให้ เออ ถ้าคุณกินได้
ไอ้บ่าวกึ่น ปี้อัญญานี่คือเปิ้นกิ๋นแซ่บ สายกิ๋นแซ่บ แต่เฮาเนี่ยก็สายกิ๋นแซ่บ
มันอยู่คนเดียวนั่นนะคะ ตี้เขาบ่กิ๋น กิ๋นบ่ได้ ตี้ว่าตำบ่เผ็ดนี่นะคะ มีคนเดียวนะคะ ตี้แต่กิ๋นบ่ได้นะคะ
ณเดชน์กะ
แม่ณเดชน์ค่ะ ใส่น้ำมะขามไปหน่อยนึง
นี่ ปี้แอนครับ ขอทักท้วงหน่อยได้ก่อ
ว่า
มะนาวก็สองแก่น แล้วใส่น้ำมะขามส้มไปแหม นี่มันบ่ดีส้มลิ่วๆ
บ่ส้ม ปี้โจ๊กเขาใส่อันถั่วตัดตะกี้มันมีน้ำตาลอยู่แล้วตวยไง
อ๋อ
บ่ส้มลิ่ว วันนี้น้ำจะบ่นักเต้าใดนะคะ
อันนี้ขอเอาแยก
บ่ได้ใส่ มันเติกเนาะ ใส่เตื้อ
อันไหนตี้มันเติกก็ออกก่อนได้ก่อ
บ่ได้ใส่เตื้อ บ่ได้ใส่เตื้อ เออ ใส่เตื้อ
ครับ
ใส่ฮาหมดขวดเลย
บางคนก็บอกน้ำฮานี่ก็แตกต่างกั๋นออกไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ เปิ้นๆ ว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดี ยี่ห้อนั้นลำนะครับ บ่ต้องไปตกอกตกใจ๋นะครับ มันลำกั๋น
เหมือนกั๋นหมด กู้ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่เฮาชอบ
นะครับ แล้วแต่เฮาชอบนะครับ
แล้วแต่เฮาชอบเลย เฮาชอบยี่ห้อไหน กิ๋นแล้วถูกปากเฮา เฮาจัดก๋านใส่ได้เลยนะคะ
อาจจะผูกเป๋นเจ้าประจ๋ำตี้เฮาซื้อได้นะครับ แม่นๆ บ่จ๋ำเป๋นว่าจะต้องเอามาเหมือนกั๋นนะ แม่น แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ความมักของเฮา
ชิมมาก่อน หยอดน้ำป๋าหน้อย หื้อมันมีกลิ่นหอม
เอ้า หื้อกลิ่นหอม
หู หู โอ้
เป๋นก๋านวางยาหมู่เดียวกั๋นครับ
โอ้ หูน้ำป๋า ใส่เส้นมะเขือเทศลงไป ถั่วพูเนี่ยไว้กิ๋นแอม
เอา ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับ อย่าไปลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแมวด้วยนะครับผม จะได้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่องน้อยๆ ของเฮานะครับผม ช่องเฮานี่บ่จ๋ำเป๋นต้องบริจาคเป๋นตั๋วเงินนะฮะ
เป๋นซุปเปอร์สติ๊กเกอร์
<laughs> ขอหื้อเป๋นบิ๊ก บิ๊กแตงนะฮะ กดถูกใจ๋ก็ปอแล้วนะฮะ แม่นค่ะ ครับผม เพราะเดี๋ยวเฮาจะเอาจ๋ำนวนยอดตี้เปิ้นกดไลก์กั๋นนี่นะครับผม
ไปแลกหยังโจ๊ก
ไปฮอมกฐินกับวัดบุเรงนอง
กฐิน
นะครับผม นะครับ ไปใส่กับต้นกฐินนะครับผม เฮาจะบอกว่า เจ้าอาวาสครับ วันนี้ผมสะสมไลก์ได้สี่ไลก์นะครับผม เอาไปแลกเป๋นปลากระป๋องได้ก่อนนะครับ
ชิมแล้ว ขาดหยัง ขาดความอร่อย ปอเนาะ
ปอแล้วครับ มันจะมีรสฝาดด้วยนะเพื่อน
ๆ ฝาดกับอันมะกอก
ครับ
เผ็ดนะปี้โจ๊ก กิ๋นได้ก่อเนี่ย
เลือกกิ๋นตี้มันบ่เผ็ดเนี่ย
เผ็ดนะ เป๋นพริกแห้งเนาะ ก็เลยเผ็ด ค่อนข้างเผ็ด
นะครับ โอ้โห นี่เลยนะครับ
ต๋ำแบบเมืองแต๊ๆ วันนี้นะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ผักเผือกเนี่ยสักอย่างเลย นอกจากมะเขือส้ม
โอ้
ต๋ำส้มนี่มีมะเขือส้ม มีฮ้าก็อร่อยแล้ว
ครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ อันนี้ต้องอู้ทุกครั้งเลยนะครับผม พี่แนนนี่ ดาบรอสนี่นะฮะ โค้ชไลฟ์โค้ชของเรานะครับ ไลฟ์โค้ชนี่หมายถึงว่าไลฟ์สตรีมมิ่งนะฮะ ไลฟ์สตรีมมิ่งโค้ชของเรานะครับ ทุกครั้งที่ไลฟ์สตรีม เราต้องขอขอบคุณนะฮะ สามท่านนี้เป็นคนใหญ่คนหลวง พี่พิมพ์ พาเพลิน อินเยอรมัน
หมายถึงว่าเปิ้นผลักดันหื้อเฮาขึ้นไลฟ์
ใช่ครับผม คนที่สองก็คือป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่สามก็คือพี่แนนนี่ ดาบอสนะ ต้องขอขอบคุณนะครับผม อ้าว กับพี่พิมพ์ ป้าทุนดี แล้วก็
ปี้แนนนี่
พี่แอนจะท้วงอยู่ครับ
ท้วงว่าปี้แนนนี่ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวกลับมาปี้แนนนี่
นะฮะ
ตกแต่ง
ตกแต่งนะครับผม สไตล์พี่
เดคอเรต
สไตล์พี่แนนนี่นะ อันนี้เลียนแบบพี่แนนนี่เลยนะครับ ทุกส่วน ทุกอัตราส่วน ทุกความโค้งความ
บ่ใช่ บ่ใช่เลย ปี้แนนนี่ไปทำสวยกว่านี้
ครับผม นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับส้มตำแบบเมืองๆ ของเฮา จ้ะ บางคนก็บอกว่าน้ำลายไหล น้ำลายปุ๊ อยากจะกิ๋นอย่างแอมนะครับผม ก็เอามาเลยนะฮะ จ้ะ จะกิ๋นกับแคบหมูก็ได้ จะกิ๋นกับตั๋วขนมเส้นก็ได้ ค่ะ จะกิ๋นกับเส้นสปาเกตตี้ลวกก็ได้ บ่ผิดกฎหมาย จ้ะ นะครับผม แล้วก็อร่อยตวยนะฮะ
แม่น
สำหรับไลฟ์สตรีมมิ่งนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ปี้อัญญานะครับผม
ขอบคุณ
ไอ้บ่าวกึ่นนะครับผม ขอบคุณค่ะ น้องเจวิตนะฮะ เดวิด ว่าเดิมไดฟ์นะฮะ ไอ้บุญเลิศนะครับผม ค่ะ ที่เข้ามาชมไอ้โจ๊กกับปี้แอนจัดหนักเลยนะครับผม ค่ะ หวังว่าคงจะหื้อความสำราญแล้วก็ได้ความฮู้เกี่ยวกับเรื่องการทำส้มตำนะครับ
อาจจะได้หื้อประโยชน์ไม่มากก็น้อย
ครับผม ถือว่าประโยชน์เนาะนะผม สำหรับไลฟ์สตรีมมิ่งนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณตวยนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ขอขอบคุณพี่แนนนี่ ดาบรอส ขอขอบคุณพี่พิมพ์นะฮะ ขอขอบคุณ
ป้าทุนดี
ป้าทุนดีนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณพี่อัญญานะครับ ในการบอกว่าหลังบ้านเฮาเช็คอย่างใดอย่างใดอย่างใดนะครับผม ต้องบอกขอขอบคุณตวยนะครับ แล้วก็ไอ้บ่าวกึ่นสำหรับเทคนิคการทำคลิปช็อต
โอ้โห
นะฮะ
ปังนะ
ปังนะฮะ ครับผม ปี้สีบานแล้วก็น้องยงตวยนะครับผม
ลูกหนอน
ลูกหนอน ลูกหนอน ASMR ตวยนะครับ สำหรับรันเวย์นี้ต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในรันเวย์หน้านะครับสำหรับวันนี้มีอะหยังนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตอน 1 ทุ่มติดตามกันกำ โอเคนะจ๊ะนะฮะ โอเค โอเคจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ